ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีผู้เล่น PES 2023 ทุกท่านนะครับ ผม Nut Noodles และคลิปนี้จะอยู่กับตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ โดยการ์ด Epic Time ใบนี้ครับ จะอ้างอิงมาจากชไมเคิลปี 1999 นะครับ ที่แกสามารถพาทีมแมนยูคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้นะครับ โดยนัดชิงเนี่ยตอนนั้นเจอกับบาเยิร์นมิวนิกโดยตอนนั้นนะครับบาเยิร์นนำ 1-0 แต่ว่าบาเยิร์นด้วยความยิงไม่คมด้วยนะครับ ยิงไปชนเสาจนคานบวกกับแรงเซฟของแกนะครับทำให้จนเหลือ 90 นาที เหลือ 3 นาทีต่อเวลาสุดท้ายนะ ช่วงจังหวะ 3 นาทีสุดท้ายนะครับแมนยูได้เตะมุมแล้วปีเตอร์ชไมเคิลวิ่งขึ้นไปจะทำประตูครับไปช่วยเพื่อนนะฮะกลายเป็นว่ามันได้ผลด้วยครับทำให้ผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกระวังแกถึง 3 คนนะครับคือไปปิดแก 3 คนเลยเป็นเหตุทำให้แมนยูสามารถตีเสมอได้ 1-1 แล้วครับแล้วก็เวลาต่อมาเนี่ยภายใน 3 นาทีนะโอเล่กุนนาโซชา super sub ครับยิงเข้าไปนำ 2-1 โคตรจะปาฏิหาริย์เลยครับตอนนั้นทำให้แมนยูได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ เดี๋ยวมาดูที่ค่าพลังของแกกันดีกว่านะครับปฏิกิริยาเนี่ยสูงถึง 90 เลยนะครับการจับบอล 85 การปัด 85 แล้วก็อะไรเขาเรียกว่าความคล่องตัวแล้วกันของผู้รักษาประตูนะสูงถึง 92 การยืนตำแหน่ง 92 นะครับถือว่าโอเคเลยจะเสียตรงที่ว่าการจับบอลกับการปัดอ่ะพอใช้นะก็คือดีแหละแต่ไม่ได้ดีมากนะครับ เรามาดูที่ skill ของแกนะครับ จะมี skill low push นะฮะก็คือเปิดลูกวิถีต่ำได้ดีมี skill โยนไกลมี skill เซฟจุดโทษแล้วก็เป็นกัปตันที่ดีนะครับ อ้าวลืมบอกค่ากระโดดของแกนะครับสูงถึงที่ 80 เลยนะซึ่งสำหรับโกมันก็สำคัญนะครับเวลาเขาปั่นมาหรือว่าเขา ยิงไกลมามันจะมีผลทำให้โกกระโดดไปถึงบอลนะ ไอโกที่พลังกระโดดน้อยอ่ะจะกระโดดไม่ค่อยถึงลองสังเกตดู ส่วนสไตล์การเล่นของแกนะครับจะเป็น defensive ก็คือไม่วิ่งออกไปข้างนอกหน้ากรอบครับอยู่แต่ในกรอบส่วนฟอร์มเนี่ย undervaluing นะครับก็คือไม่เปลี่ยนแปลง เอาง่ายๆก็คือระหว่างการที่เราเล่นอยู่นะครับแกจะไม่ทำอะไรเด๋อๆแค่นั้นแหละต้องบอกก่อนเลยครับก่อนที่ผมจะได้ปีเตอร์ชไมเคิลมานะผมใช้คาซิยาสมานานมากนะครับแต่พอได้ปีเตอร์ชไมเคิลมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีกว่าตอนใช้คาซิยาสนะเพราะคาซิยาสแกเนี่ยจะมีช็อตที่ทำให้ผมหงุดหงิดอยู่เรื่อยเลยก็คือไอการปัดบอลจับบอลของแกมันไม่ดีใช่ไหมพอรับลูกยิงของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มันจะเหมือนปัดเข้าประตูตัวเองบ้างปัดให้เขายิงบ้างอะครับจะโดนยิงซ้ำบ่อยมากเลยนะฮะเวลาตอนเล่น ใช้คาซิยาสเป็นประตูอะแล้วก็เวลาที่ฝั่งศัตรูเนี่ยเขายิงลูกไกลมานะครับยิงไกลมายิงปั่นมานะครับจะโดนบ่อยมากเพราะว่าคาซิยาสเขาตัวเล็กแต่ไม่ใช่ว่าคาซิยาสแกก็ไม่เหนียวแกเหนียวอยู่นะครับบางนัดแกก็ช่วยผมได้เยอะเหมือนกัน แต่กับปีเตอร์ชไมเคิลครับผมไม่เคยเจอ moment อะไรแบบนั้นเลยครับที่ปัดประตู <laughs> ปัดบอลแล้วเขาได้ยิงซ้ำอะไรอย่างนี้ไม่เคยเจอจริงๆครับสำหรับผมว่าแกเหนียวไหม คือผมมองอย่างนี้เว้ย คือโกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเล่น โดนารุม่าเล่น DKR อุ้ยเหนียวจังเลยแบบเราไปเจอคือโคตรเหนียวเลยแต่พอเราเล่นเอ๊ะทำไมเราโดนยิงจังนะครับคือมันแล้วแต่ตาด้วยว่าเขาจะเซฟให้เราหรือเปล่าเราจะโดนยิงประมาณไหนยิงแค่ไหนนะครับ มันแล้วแต่ดวงอ่ะคือการที่เรามีโกดีๆค่าพลังดีๆคือมันก็ดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับคือเกมรับ เราต้องมีกองหลังที่ดีกลางรับที่ดีแล้วก็เกมรับที่ดีนะครับถึงคุณจะมีโก stat 100อ่ะให้99หมดเลย ให้ทุกพลังของโก99หมดเลยแต่คุณปล่อยให้เขามายิง 1-1อ่ะ2 4 5ลูกอ่ะยังไงมันก็เข้าเพราะงั้นอ่ะการเล่นเกมรับอ่ะสำคัญที่สุดครับ ผมมองว่าโกอ่ะเป็นเรื่องรองแต่ถามว่ามีโกที่ stat โหดๆดีไหมก็ดีครับเพราะว่ามันอาจจะช่วยเราได้ในบางจังหวะจริงๆนะแบบเซฟเวอร์อะไรประมาณนั้นนะแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมนะคือการมีกองหลังดีๆมีกลางรับดีๆ นะครับมีวิงแบ็กซ้ายขวาสกัดบอลดีๆอ่ะคือสำคัญที่สุดแล้วก็การเล่นเกมรับของเรานะครับคือถ้าผู้รักษาประตูของเราเขาจะเซฟอ่ะคุณใช้ตัวธรรมดาเขาก็เซฟเขาก็ช่วยคุณได้ ถ้าฟอร์มเขาดีนะถ้าหัวเขาตั้งอะไรมานะถ้าหัวตกก็อย่าไปหาใช้ นอกเรื่องมาเยอะแล้วเอามากลับมาที่ชไมเคิลครับผมมองว่าแกเป็นโกที่เป็นกริยาดีนะ ยืนตำแหน่งดีรับดีนะครับ คือแกจะเซฟลูกซ้ำได้เยอะมาก ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้โดนยิงซ้ำบ่อยนะคือ ไอ้ศัตรูยิงมาติดบล็อกกองหลังผมและทีเนี้ยไอ้อีกตัวนึงอ่ะได้ยิงซ้ำ แกจะออกมือแบบทันพอดีตลอดหรือผมเอากองหลังของผมเนี่ยไปบล็อกทิศทางการยิงของเขา จนเขาต้องหักมายิงอีกที่หนึ่งอ่ะ ชไมเคิลอ่ะ จะยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ คือแกจะไม่ค่อยหลุดตำแหน่ง ตั้งแต่ใช้ Schmeichel มาเนี่ยผมโดนยิงมากสุดแค่2ลูกจริงๆนะไม่ว่าจะลง rank หรืออะไรอ่ะ คือมากสุดแค่2ลูกจริงๆหรือว่ากูเล่นเกมรับเก่งวะ <laughs> โอ้ยตัวเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกครับจังหวะนี้โดนเขาโหม่งครับ คือโหม่งมาเวอร์มากเลยแบบวิถีลูกคือสวยมากเลยย้อยเข้าเสาพอดีโอ้โหใครจะไปเซฟทันวะเนี่ย คือการที่คุณอยากจะรู้ว่าโกคนนั้นดีหรือไม่ดีเหนียวหรือไม่เหนียวอะ คือมันต้องเล่นหลายๆนัดอะจริงๆคือมันต้องเล่นหลายๆตาจริงๆนะผมได้ Schmeichel มาตอน patch แมนยูมาได้วัน2วันอะ ผมเล่นหลายตามากนะจะได้มาอัดคลิปรีวิวนะครับพูดถึงความรู้สึกที่ตัวเองใช้มานะแต่คนอื่นอาจจะใช้ Schmeichel แล้วก็คิดว่าอุ๊ยโคตรเหนียวเลยแต่ว่า <laughs> อีกคนนึงใช้ Schmeichel ปีเดียวกัน epic เหมือนกันแต่อุ๊ยทำไมแม่งไม่เซฟให้กูเลยวะอะไรประมาณนั้นมันคือมันจะแล้วแต่จริงๆครับแล้วแต่ดวงของเรา <laughs> แต่ตามที่ผมเล่นมานะครับคือแกจะเป็นโกที่มีปฏิกิริยาดีจริงๆครับคือ ยืนตำแหน่งดีช็อตรับลูกซ้ำช็อต ปัดลูกยิงไกลอย่างเงี้ยคือจะมีบ่อยมาก คือถ้าจะโดนลูกยิงไกลแบบเว่อร์ๆจริงๆนะแบบยิงเข้าเลยนะก็คือมันต้องแรงจริงๆอ่ะคือเขาต้องได้ยิงแบบเต็มข้อจริงๆอ่ะ ถึงจะเข้านะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมานะผมประทับใจตรง ไม่มีช็อตเด๋อๆให้ผมเห็นนะครับ คาซิยาสอ่ะ เขาโหม่งมาเบาๆอ่ะบอลเบาๆแบบบอลไม่มีอะไรเลยนะคือเขาได้โหม่งแบบ ถากๆเบาๆอ่ะ คาซิยาสปัดเข้าประตูตัวเองอ่ะ ผมโดนมาแล้วอ่ะ หัวร้อนเลยวันนั้นนะครับนี่ครับส่วนลูกยิงไกลครับเนี่ยมันต้องโดนลูกอย่างนี้จริงๆอ่ะมันถึงจะเข้าอ่ะ โอ้โหอันนี้ไอ้ลูกอันนี้มึงก็เวอร์เกินนะครับโฟเดนนะมึงถนัดเท้าซ้ายไม่ใช่เหรอวะอันนี้มึงยิงขวาจากกะทีละทอนเลย <laughs> นี่จังหวะนี้ครับเขาไหลมาให้พิรุธฮะพิรุธยิงเข้าไป กระโดดปัดไว้ได้ครับบอลอย่างแรงแต่ว่าชไมเติ้ลครับ <laughs> ชไมเคิลเขาเซฟทันนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับผมเอาคืนบ้างครับนี่ครับไปแล้วครับเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปโอ้โหเซฟได้แต่ว่ายังเข้าประตูอยู่ครับยังดวงดีอยู่ครับ นะชไมเคิลปะทะ DKR นะครับแมตช์นี้ นี่ครับจังหวะนี้ครับผมตกใจครับรุดมัน <laughs> เอาบอลลงโคตรน่ากลัวแล้วก็ยิงมาครับรับได้สบายๆครับ การใช้มือผมมองว่าดีกว่าคาซิยาสนะเพราะแบบ คาซิยาสบางทีมัน ลูกเบาๆอ่ะเขาก็ยังปัดอ่ะผมยังงงเลย นี่ครับจังหวะนี้ผมโคตรงงครับผมทำอะไรไม่รู้ให้บอลมันหลุดไปให้เขายิงครับ เซฟไปได้ครับปฏิกิริยาไวจริงๆครับ นะถ้าเขาหลุดมาในกรอบเขตโทษแล้วยิงอ่ะมันก็มีแบบ มันเป็น 50-50 แล้วอะครับที่เราจะเซฟได้หรือว่าเราจะเสียประตูนะจังหวะนี้ครับผมต้องยอมจริงๆครับเขาไหลมาสวยจริงๆแล้วก็วิ่งมาแล้วยังเซฟได้เป็นไงล่ะนะครับตานี้เป็นตาที่รู้สึกว่า <laughs> ลุงเขาจะเซฟให้ผมเยอะที่สุดแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมขอสวนบ้างหน่อยครับยังไงครับเล่นท่าหน่อยนึง <laughs> เล่นท่าไม่ค่อยเป็น <laughs> แล้วก็ไปได้ไปเฉยครับ <laughs> ไปแล้ว ยิงม่วงคายตายเป็นไงล่ะ นะครับ DKR นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเหนียวมากนะแต่ผมได้ยิงแบบเต็มข้อจริงๆไงแล้วเอาตัวยิงคมไปยิงไง มันก็เลยเข้านะครับ จังหวะนี้ครับโดนเขาไหลกันมาสวยอีกแล้วครับ โอ้โหยังเซฟได้เป็นยังไงล่ะฮะ อย่างเยอะเซฟอย่างเยอะครับตาเนี่ยเอาจริงๆ สรุปโดยรวมนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ผมใช้แล้วพอใจมากๆเลยฮะน่าจะใช้ยาวๆเลย ยันเปลี่ยนแบบเป็น 2024 อ่ะถ้าผมไม่มีไอ้นี่นะผมไม่มีคาซิยาส epic ไงผมกดไม่ได้ผมก็เลยไม่รู้ว่าคาซิยาส epic เนี่ยเขาจะเหนียวแค่ไหนนะครับคือไม่รู้จริงๆแต่ตอนนี้ผมพอใจกับปีเตอร์ชไมเคิลมากๆเลยครับใช้ยาวๆแน่นอนใช้เรื่อยๆแน่นอน แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't.